เพราะตอนนี้มันมี แถวไหน ได้ ไออันตรายเนี่ยไอ เรื่องความปลอดภัยไม่เท่าไหร่อันตรายโควิด
ครับวันนี้ท่านมาดำเนินการเกี่ยวกับแรงงานอย่างไรบ้างครับ
ก็ วันนี้นี่เป็นการมา ประชุมติดตามความคืบหน้านะครับในการจับกุม บุคคลต่างด้าวที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมาในพื้นที่ของอำเภอพบพระนะครับก็เป็นการปฏิบัติร่วมระหว่างทหารตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับก็เป็นการจับกุมต่างด้าว จำนวน ยี่สิบแปด คน จากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นเนี่ย น่าเชื่อได้ว่าเป็นบุคคลสัญชาติ โรฮิงญานะครับ แล้วก็มีเด็กอยู่ด้วยอาจจะเป็นเด็กต่ำกว่า สิบแปด ประมาณ ยี่สิบสาม คนซึ่งก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการที่จะ ตรวจสอบ มวลกระดูกเพื่อยืนยันว่าเป็น เด็กต่ำกว่า สิบแปด จริงหรือไม่ก่อน นะครับในชั้นนี้เนี่ยถ้าผมมากำกับดูแลในเรื่อง ขยายผลในเรื่องการนำพาบุคคลต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองที่เป็นกระบวนการ ถ้าหากว่าผลการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเป็น เหยื่อจากการค้ามนุษย์ ส่วนที่เป็น ก็จะส่งให้กับทาง ศูนย์สพตสของตลซึ่ง ท่านลอยรับผิดชอบแล้วก็ได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน มาจับพนักงานสอบสวนมาดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้อง
เบื้องต้นพอจะทราบขบวนการ กลุ่มนี้ที่นำเข้ามาไหมครับ
ก็ จากที่ได้รับรายงานในที่ประชุมก็พอพอทราบบางส่วนแต่ว่า ยังไม่ไม่ละเอียดนะครับ เนื่องจากว่าปัญหาเรื่องการสื่อสาร ภาษา เพราะเนื่องจากว่า ล่ามในท้องถิ่นที่นี่ยังมีข้อจำกัดที่ไม่ไม่ไม่มีล่ามที่เป็น ฟังหรือแปลภาษาโรฮิงญาได้ ทางทางส่วนกลางก็ได้บริหารจัดการแล้วก็อยู่ในระหว่างดำเนินการ